สวัสดีครับปลดปล่อย Channel ครับ บุกครับบุก นางบุกนางบุก นางบุกนางลอก ครับสำหรับวันนี้จะแกงบุกครับผม ใครมาชมคลิปนี้แล้วขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมั่งมีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ เงินใช้ไม่ขาดมือนะครับผม ลำเท่าแขนนะครับผม ลำใหญ่แต่อ่อนอยู่ยังอ่อนอยู่นะครับผม ก็เป็นบุกที่ ขึ้นตามภูตามผานี่นะครับ ตามเขา อยู่ที่ดงลาน ก็ได้ไปเอามาครับผม แค่นี้ก็ แกงเต็มหม้อแล้วครับ คือจะใช้วิธีการนึ่งเอานะครับ อันนี้สามเหลี่ยมครับผม เกียงเหล็กอุปกรณ์ เครื่องมือหากินครับ สำหรับเมนูวันนี้นะครับ มื้อเดียวครับผมพัฒนาเด้อขออนุญาตบัตรครับ บุกครับบุก วันนี้จะนึ่งบุกใช้วิธีการนึ่งเอานะครับ นี่ฟื้นนี่นะครับผมประหยัดดี นะครับเนาะ ชีวิตวิถีชนบทครับผม ก่อไฟ จะแกงนี่ครับแกงบุก แต่จะใช้วิธีการ นึ่ง เอาน้ำคันออกครับ คันนี่ครับ จับอะไรได้แถวนี้ต้องปอกไว้ถือกยางนี่คันเบิดเลยครับผม ขออนุญาตใช้เสียง ภาษาท้องถิ่นสลับนะครับ ก็คงไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวปอก บุกก่อนนะครับปอกบุกก่อน ตั้งหม้อไว้ก่อน ตั้งเตาตั้งหม้อแล้วนะครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับขอโทษขออภัยด้วยใช้มือเดียวครับผม นี่ครับ ได้หน่อไม้มา หน่อไม้ครับหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ ต้มหน่อไม้ด้วยครับ ต้มกินกับน้ำพริก หรือกินกับ ป่นหรือส้มตำก็ได้ครับแล้วตามใจชอบ นะครับผม โอ้ควรคักควรคักครับผม บูดกันระบาดเบ้อ เออ ลมครับลม ฟืนเปียกไปหน่อยครับผม ฟืนเปียกไปหน่อย นี่ครับนี่ครับ หน่อไม้ ไม้ลวกนะครับไม้ลวกนี่เป็นไม้ลวก เผาหน่อไม้ไว้อุครับ นี่ครับเมื่อ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะครับก็ผ่าทำการผ่า ตัดหัวตัดท้าย ล้างแล้วก็ใส่หม้อต้มเลยครับ เดี๋ยวปอกบุกก่อนครับ ทำการปอกบุกก่อน คอยหมุนกลับเรื่อยๆครับ จะได้ไม่ไหม้ เดี๋ยวหาฝามาปิดครับตัวนี้ หม้อต้มหน่อไม้ นี่ครับ ใช้มีดหั่นเป็นริ้วอย่างนี้นะครับ หั่น จับเอาถุงยางจับนะครับถ้างั้นคัน นี่ครับลักษณะการปอก นะครับ โอเคนะครับลักษณะการปอกครับผม นี่ครับปอกเสร็จแล้วครับปอกเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วครับผม สำหรับผมไม่ล้างนะครับ ผมจะ ขึ้นนึ่งเลยถ้าล้างยิ่งน้ำคันมันจะออกนะครับโดนมือเราคันมากครับผม นะครับนี่ครับ เปลือกที่ปอกออกมา หน่อไม้เผาก็เสร็จแล้วครับผม หม้อเตรียมร้อยเรียบร้อยแล้วครับผม สองหน่อก็เหลือเฟือครับผม ประมาณนี้ครับตั้งหม้อ น้ำกำลังจะเดือด นี่ครับ นี่ครับคือหน้าตา น่าทานไหมครับจะออกดำๆอย่างนี้นะครับผมเมื่อแกงใส่น้ำยะนางนะครับ รับรองอร่อยครับผม ครับมามามากินข้าวครับทีนี้นี่ครับ หน้าตา ลักษณะ ชิ้นบุกนะครับ ตอนบุกครับผมตอนบุก นี่ครับ ไม่ต้องเคี้ยวครับผม อันนี้คือแกงจัดลาน นะครับแกงจัดลานออกขมนิดๆครับขมขมหวานหวาน ครับผมนี่ของหวานครับผมลำไยนะครับผม บ่แม่นบักข้อด้วยครับบ่แม่นบักข้อลำไยครับ มามาครับผมกินข้าวด้วยกันครับ นะครับ สำหรับมื้อเที่ยงวันนี้ นะครับ รับรองอร่อยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ใครมาชมคลิปนี้แล้วความมีความสุขความเจริญมั่งมีร่ำรวยกันทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนครับผม เดี๋ยวปลดปล่อย Channel ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่มารับชมคลิปครับผมสวัสดีครับผม